สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาพบกับรายการ Healthy Fine Day ครับผมเชฟก้องจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะกาลิซาอลิสานานาอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลเช่นกันค่ะ
ครับผมก็เหมือนเช่นเคยครับเราก็นำเมนูอาหารสุขภาพนะครับแล้วก็เป็นอาหารทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อืม อ่า ค่ะ อืมหรือต้องการดูแลเอาใจใส่อะไรเป็นพิเศษ
นะครับ ใช่ครับก็ในวันนี้ครับเรามีเรื่องน่าสนใจมานำเสนอเป็นเมนูที่ทำจากไข่
ค่ะ ไข่ อ่า
ใช่แล้วครับผม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นตอนเช้า
อืม
สมมุติว่าเราทำอะไรไม่ทันเลยจริงๆก็
ง่ายสุดคือ
ไข่ดาวไข่เจียว
จบ
นะครับก็อะไรพวกนี้มันจะเป็นเมนูที่เป็น standard พื้นฐานเมนูไข่ส่วนมากก็เนี่ยไข่ต้มนะครับไข่ทอดไข่เจียว
อืม ไข่เจียวไข่ดาว
มันก็จะอยู่ประมาณนี้
วนแค่นี้นะคะ
ใช่ครับก็
ประเด็นคือไข่มันก็จริงๆแล้วซ่าแนะนำนะไข่เนี่ยถูกและดีมีอยู่จริงแต่บางทีเอาไปทอดมากๆเนี่ยคือหนึ่งอาจจะพลังงานเกินคนที่เขาควบคุมน้ำหนักเนี่ยซ่าก็จะบอกว่าทั้งไข่เจียวและไข่ดาวเนี่ยที่เราทอดเนี่ยพลังงานมันเพิ่มเป็น2-3เท่าฉะนั้นมันมีแบบเมนูอันอื่นไหมคนจะชอบถามที่แบบที่มันแบบน่าสนใจแต่ยังเป็นไข่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ โอเค เมนูที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้คือ Frittata ครับ
มันคืออะไรอะคะ
Frittata จะเป็นคล้ายๆไข่เจียวแต่ว่าเป็นไข่เจียวอบ
ค่ะ
ง่ายมากวิธีทำง่ายที่สุดนะครับก็ต้องหากระทะที่มันสามารถเข้าเตาอบได้นะครับแบบกระทะแบบนี้นะครับมันเข้าเตาอบได้นะครับเป็นเหล็กทั้งอัน
อืม อ๋อ ค่ะ คือเลยครับเดี๋ยวเราผัดแล้วเราก็เอาอินวันใส่เตาอบไปได้เลยเรียบร้อยทีเดียวโอ้ดี
ใช่ใช่ครับใช่โอเคเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นเลยนะครับ
ดีค่ะ
ก็ผมจะเริ่มต้นจากเดี๋ยวจะให้อาจารย์รบกวนอาจารย์ช่วยนะครับผมขอตอกไข่ 4 ฟองก่อนใช่ครับ
ตอกไข่ ใส่ในนี้ ใส่ไปในนี้เลยนะคะ
ระหว่างที่อาจารย์ทำไข่4ฟองนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ตัวนี้ครีมนะครับ
ค่ะ
เอากะง่ายๆว่า ประมาณ1กระบวยก่อนนะครับ
ค่ะ
ครึ่งกระบวยก่อนก็ได้ครับลองดู
โอเค กับไข่สี่ฟองนะคะ
ครับเรามีน้ำมัน2อันนะครับเรามีน้ำมันมะกอกอันนี้จะใช้กับผักสดส่วนอันนี้เราจะเป็นน้ำมันพืชนะครับเวลาปกติเราเจียวไข่เราใช้น้ำมันพืชเยอะเพื่อที่จะให้เจียวไข่ขึ้นมาได้สวยฟูถูกไหมครับอันนี้เราจะใช้น้อยกว่าเพราะเรา
ค่ะ ค่ะ เราไม่ได้จะเป็นแบบทอดขนาดนั้นใช่ค่ะ
ใช่มันไม่ใช่เจียวใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะใช้น้ำมันน้อยกว่า
อันนี้ครีมหนึ่งกระบวยนะคะ
นะครับ ครับโดยประมาณครับ ประมาณนั้นได้ครับใส่เข้าไปเลย
จากนั้นตี
โอเค แล้วก็อันนี้นะครับเราจะมี หอมใหญ่นะครับมะเขือเทศพริกสามสีนะครับผมจะหั่นไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะผัดนะครับแล้วก็เรามีเนื้อปูวันนี้
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นเนื้อปูที่เรามีเหลือนะครับสำหรับการทำบะหมี่หมูแดงเนื้อปูของเมื่อวานสมมุตินะครับ
ค่ะ อ่า ส่วนอันนี้มันแค่ตีให้เขาเข้ากันถูกป่ะคะแค่นั้นเองโอเค
ใช่ครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
ผักและ
โอเคเสร็จปุ๊บนะครับปรุงรส ครั้งแรกเกลือ พริกไทยเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เอาไปปรุงไข่ด้วยนะครับใส่เกลือพริกไทย
ได้ค่ะ
ครับผมก็ อันนี้ ก็การผัดนะครับซอเต้ด้วยไฟแรงนะครับ โอเคเราเริ่มเห็นสีสันสวยงามเราเติมเนื้อปูลงไป
โอเค ค่ะอืม โอเค
ผัดให้เข้ากันนะครับ โอเคของจานตัวนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับใส่เกลือพริกไทยเรียบร้อยแล้วคราวนี้ใส่ชีสครับ
เรียบร้อยค่ะ
ใส่เลย
หมดเลยนะคะ
หมดเลยก็ได้ครับ โอเค ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราผัดเนื้อปูกับพริกแล้วก็ผักทั้งหลายแหล่แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาออกมาพักไว้ข้างนอก
ค่ะ
ถ้าผัดแล้วติดกระทะแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือ ตั้งกระทะให้ร้อนขึ้น นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู ตั้งกระทะให้ร้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับให้เห็นคราบเขาเดือดนะครับแล้วก็โทษนะครับเราจะเติมน้ำ
ค่ะ ใส่น้ำ เราก็ได้รสชาติไปด้วย
นะครับ ใช่ครับเอาก้นกระทะออกมาถามว่าน้ำนี้ไปลงที่ไหน
อืม
เมื่อกี้ในส่วนประกอบของไข่ที่ผมพูดไว้มีองค์ประกอบของของเหลวอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปในนี้เลย
อืม ไม่ทิ้งนะคะมาใช้ได้
ครับ มันก็จะได้รสตรงนี้นะครับ
เยี่ยมมาก
เรียบร้อยทีนี้ผมจะโค้ดกระทะอีกรอบหนึ่งด้วยน้ำมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะ เอาทุกอย่างใส่ลงมาในกระทะ เพื่อที่จะเอาเข้าอบ ครับก็ การใส่
ของเหลวเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ตีเข้ากันแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้โอเคแล้วก็ใส่ไข่ลงมาได้เลยครับเอาแค่สักประมาณครึ่งหนึ่ง
เข้ากันแล้วค่ะ
มีข้าวกับพาสต้านะครับวันนี้น่าจะเป็นของที่เหลือนะครับจากเมื่อวานหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องทำให้เขาสุกกว่านี้อีกนิดนึงพอข้างหน้าเขาเยิ้มๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ถ้าอาจารย์จะหมดแล้วใช่ไหมครับไข่
ยังยังมีเหมือนกันนะ
ใส่หมดเลยก็ได้ครับทางนั้นโอเคเยี่ยมเลย
ค่ะ
เราใส่คาร์บลงไป
ครับเข้าไปด้วย
ใส่หมดเลยแล้วกันนะครับทั้งข้าวทั้งเส้นพาสต้าใส่หมดเลย
ค่ะ อันนี้มันเหมือนเมนูรีไซเคิลเลยเนาะ
ใช่
รวมอะไรที่อย่างเหลือทุกอย่างเราจัดหมด
แน่นอน แต่ผมจะบอกว่าหน้าตาออกมาคือมันดูไม่รีไซเคิลเลยนะครับผม
จัดเต็ม สุดยอด
นะครับเกลี่ยหน้าให้เข้ากันคราวนี้เราจะดูว่าไข่เขาจะเริ่มสุกมันจะดูเยิ้มๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ ครับก็เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบนะครับตอนนี้ warm ไว้ที่ประมาณ150องศาถึง 170องศานะครับ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
เอาเข้าไปเลยประมาณ 10-15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เห็นว่าพอมันอบออกมาปุ๊บเนี่ยมันควรจะร่อน
อืมเพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำมันไปแล้ว
นะครับ ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราเคาะกลับด้านออกมามันจะเป็นเค้ก เราก็มาตัด เราก็กินเย็นได้ด้วย
อ่า
ก็คือทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทานได้
โอ้โห แต่เราทานแบบร้อนก็ได้ถูกไหมคะ
ทานร้อนก็ได้
อืมโอเค
กินเอาเข้าตู้เย็นกินแบบเย็นก็ได้ ครับก็ผ่านไปประมาณ20นาที
โอเคค่ะ
นะครับเราก็เห็นละว่าเขาพองขึ้นมานะครับแล้วก็เราเช็คด้วยมีดจิ้มลงไปไม่มีอะไรติดเป็นของเหลวขึ้นมาสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออก
อืม ค่ะ โอเค
ครับสวยงามนะครับ
กำลังปุดปุดสีสวยด้วยนะคะเนี่ย
ใช่วิธีการเอาออกเนี่ยมันจะทริกกี้นิดนึงอย่างแรกคือเราต้องเคาะ
อืม
นะครับ ครับแล้วก็หาจานนะครับใบใหญ่
ค่ะ
ครอบ
ความ
แล้วก็ปุ๊บ หลังจากนั้นก็เราก็เปิดนี่นะครับ
เอ อเป็นแบบนี้
ที่ เราเห็นว่ามีติดกระทะบ้างนะครับคือส่วนที่มันขาดไป
ค่ะ อ่าฮะ
สาเหตุก็เพราะว่าตอนที่เราใส่ไข่
ค่ะ
กระทะยังไม่ร้อน เราไปใส่ไข่ก่อน
อ๋อเราต้องให้กระทะร้อนก่อน
มันก็เลยติด ใช่ครับก็คือตอนแรกที่เราใส่ไข่ผมใจร้อน
ค่ะ
แล้วกระทะมันยังไม่ร้อน ทีนี้ไข่มันก็เลยติดนะครับตามหลักถ้าเราลงกระทะร้อนทีเดียวพร้อมกันเลยเนี่ยเขาจะไม่ติดนะครับโอเค
อืม โอเค ได้ค่ะ
ก็
ทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะหั่นเสิร์ฟเป็น slice นะครับหรือว่าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับวันนี้เราจะกินคู่กับ
ค่ะ Rocket
rocket นะครับก็เดี๋ยวผมจะหั่นเสิร์ฟเลยแล้วกันนะครับ
ดีเลยค่ะ
หรือว่าจะเสิร์ฟแบบนี้เลย1 slice ก็ได้
ค่ะ
นะครับอาจจะดูใหญ่ไปไหมเอ่ย
ครึ่งหนึ่งอืม
อาจารย์ว่าครึ่งหนึ่งเนาะ โอเคที่เหลือนะครับเราหั่น slice เก็บเข้าตู้เย็น
ทานต่อไป
ทานเย็นได้
อ่าดีเลยค่ะ
นะครับโอเค แล้วก็ rocket นะครับ rocket ของเราเราก็ เอาแต่ใบวางไว้ข้างๆใช่ครับ
เอาแต่ใบมา ค่ะเครื่องเคียง
Frittata นี่เป็นเมนูสารพัดนึกนะครับเพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะ ลองอะไรใหม่ๆกับ frittata คือเรามีอะไรเหลือลองดูนะครับบางทีเราอาจจะได้
อืม
combination ของรสชาติที่ไม่มีใครคนอื่นสามารถทำได้มีแต่เราคนเดียว
เราอาจจะชอบคนเดียวหรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
คนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ปกติ combination ไหนอะคะที่มัน ทานด้วยกันแล้วแบบรสชาติมันกลมกล่อมเข้ากันได้ดีอะค่ะ
อย่างวันนี้ที่ผมทำเนี่ยครับคือปูกับพวกของที่ผมเตรียมอยู่ตรงนี้เนื้อปูมันจะเข้ากันอยู่แล้วนะครับ
อืม โอเค ค่ะ
โอเคกับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองทำมากคือ frittata ใส่หมูแดง
เออมีแบบว่าเป็นสไตล์ใส่
ผมว่าน่าจะอร่อย
Asian flavor เข้าไปด้วย
ใช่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  ครับ
เยี่ยมเลย
แล้วก็สุดท้ายนะครับเรามีอันนี้เป็น extra virgin olive oil
ค่ะก็เป็น dressing ของสลัดเขา
ใช่ครับ
ค่ะ
เกลือ พริกไทย นะครับพริกไทยบน frittata นิดนึงเรียบร้อยครับอันนี้เป็น frittata นะครับกับ side กับ
Rocket สลัด
rocket salad ง่ายๆครับผม
ค่ะ
ครับก็เป็นตัวอย่างเมนูนะครับอาหารเช้าหรือว่าจะเป็น brunch ก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เองของเหลือมีก็ทำเก็บไว้ทานร้อนก็ได้ทานเย็นก็ได้
อืมค่ะ แถมมีคุณประโยชน์5หมู่ครบเลยนะคะทุกอย่าง
ครับผมแล้วก็สามารถดัดแปลงได้ตามที่เราชอบด้วย
โอ้โห work มากเลยอะ
โอเคเชิญเลยครับผม
ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ก็เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากครับกับเมนู frittata นะครับสามารถประยุกต์ได้เองที่บ้านเลยครับ
ดีเลยค่ะ
ในช่วงหน้าเรายังมีอีกหนึ่งเมนูไข่เป็นเมนูยอดฮิตของหลายๆคนครับนั่นก็คือ Omurice นั่นเองครับผมติดตามต่อในช่วงหน้านะครับผม ครับผมกลับมาในช่วงที่2เราสัญญากันไว้ว่าจะทำ Omurice นะครับผม
ค่ะ
Omurice ก็คือ มันเป็นข้าวกับไข่เจียวนั่นแหละจริงๆแล้ว
อืมแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆมันก็คือคำว่าออมเล็ตมันก็มาจากของฝรั่งเศส
อ่า
นะครับแล้วก็คนญี่ปุ่นก็เอามาทำเรื่อยๆเรื่อยๆจนดัดแปลงเป็นของเขาเองซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของการทำข้าวการทำไข่แล้วก็
ค่ะ
อาจจะทำซอส เล็กๆไว้เผื่อกินด้วยกันได้
อืมทานด้วยกันได้ค่ะ
นะครับโอเคเริ่มต้นเลยนะครับผมจะเริ่มที่ซอสก่อนนะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้หม้อนี้ทำนะครับ ตั้ง หม้อให้ร้อนนะครับแล้วก็ เริ่มต้นก็คือน้ำมัน วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะ ครับผม แล้วก็อย่างแรกที่ใส่ก็คือหอมใหญ่ครับ
หอมใหญ่ค่ะ
เอาหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะครับใส่หอมใหญ่ลงในน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับช่วยไล่น้ำ ผัดหอมใหญ่นะครับ ผัดจนเขา เละเลย
ใส่อ๋อเละเลยเราเอาให้นิ่มเลย
ครับ ผัดหอมให้สุกนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะครับมันก็จะมีส่วนผสมของซีอิ๊วเข้ามาเกี่ยว
อ่าค่ะใส่โชยุใช่ไหมคะ
นะครับ ใส่โชยุนิดนึงนะครับ โอเคเมื่อผัดหอมจนเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็กระเทียม
กระเทียม
เราหั่นใหญ่นะครับกระเทียมนี่ผมหั่นค่อนข้างใหญ่เพราะว่าถ้าเล็กเดี๋ยวมันจะไหม้เสียก่อน
ค่ะ
ครับเราพยายามอย่าให้เขาไหม้
ไม่ค่ะ
นะครับแล้วก็ คอยคนคอยคุมเขาดีๆนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่
อืมไฟอ่อน
tomato paste นะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยโชยุกับน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
นะครับใส่ tomato paste สักช้อนหนึ่งก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ผัดให้เขาเข้ากันนะครับผม ถ้าเริ่มมีติดกระทะไม่เป็นไรนะครับติดก้นกระทะแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับคุมไฟดีๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกด้วยน้ำใส่โชยุก่อนนิดนึงก่อนนะครับไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ อืมความเป็นญี่ปุ่น
แล้วก็ใส่น้ำนะครับ น้ำที่ใส่น้ำเพราะว่าผมดูว่าข้างล่างเขาจะเริ่มไหม้แล้วนะครับถ้าไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยว
ค่ะ
จะไม่ใส่ จะไม่ได้นะครับห้ามไหม้นะฮะถ้าไหม้ก็คือเปลี่ยนกระทะเลย น่าจะต้องใส่โชยุเพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่ม
แล้วก็น้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวเราชิมรสดูครับอันนี้เราใช้กะเอา
ค่ะ
นะครับ
ทำไมถึงใส่น้ำตาลทรายแดงแทนที่จะใส่น้ำตาลทรายขาวธรรมดา
กลิ่นครับกลิ่นน้ำตาลทรายแดงกับกลิ่นน้ำตาลทรายขาวนี้ต่างกันค่อนข้างมาก
อืมโอเค ค่ะ
ปกติแล้วซอสตัวนี้บางคนเขาเอาไปทำเป็นซอสพวกแบบคล้ายๆเทริยากิ แต่ถ้าเทริยากิมันจะต้องใส่น้ำตาลเยอะ
อืม
เยอะมากๆนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าถ้ากินกับ
ค่ะ
Omurice วันนี้ มันไม่ควรจะหนักขนาดนั้นนะครับไม่ควรจะหนักหวานเพราะฉะนั้นเราได้ละเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นลงนิดนึงนะครับแล้วก็ปั่น
ค่ะ
โอเคต่อมาที่เราจะเตรียมก็คือเราจะเตรียม ข้าวไว้นะครับตั้งไฟให้ร้อนนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวขออาจารย์ตอกไข่นะครับ3 ฟอง
ค่ะ ค่ะ
เติมครีมนะครับคล้ายๆกับอันที่แล้วเลย
อือฮึ
ครับ ผมมีเตรียมไว้อันนี้จะเป็นมะเขือเทศสดอันนี้ทั้งหมด4ลูกนะครับแล้วก็ หอมใหญ่ครึ่งหัวนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราไปผัดกับน้ำมันผัดไปเรื่อยๆแล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยผัดไปเรื่อยๆจน เป็นแบบนี้นะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก็จะได้แบบนี้เลย
โอเค
น้ำมันหายไปนะครับโอเคหลังจากนั้นเราจะผัดกับข้าวนะครับก็จะมีข้าวนะครับแล้วก็ตัวมะเขือเทศที่ผัดแล้วของเราตัวนี้เป็นมะเขือเทศสดนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เรากะดูอันนี้ผมใช้ไม่น่าเยอะมากนะครับผัดกับข้าว ครับผม โอเคข้าวมันเป็นข้าวเก่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาผัดมันจะเป็นเม็ดเรียงตัวสวยงามอย่างนี้
ค่ะ ก็ต้องเบรกมันหน่อยค่ะ
ใช่ทีนี้ เราเกิดปัญหานิดนึงละตรงที่ว่า เวลาเราผัดไปปุ๊บเนี่ยข้าวมันไม่หลุดออกจากกันอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำมันนิดนึง
ค่ะ อืม โอเค
บางคนก็คือใช้บี้เอา ผมเติมน้ำเลยครับ
อืม เล็กน้อยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ครับ ถ้าเติมน้ำก็ต้องผัดให้เขาแห้งนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยโชยุเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
บางคนถ้าจะเอาให้สะดวกก็เป็นข้าวผัดกับซอสมะเขือเทศ
ธรรมดาเลยก็ได้ง่ายๆอยู่ใช่ไหมอ่าค่ะ
แคชชับ ก็มีนะครับก็ได้โอเคเรียบร้อยนะครับข้าว
ค่ะเข้ากันได้ละ
สาเหตุที่ไม่ได้ใช้แคชชับแต่ว่าใช้มะเขือเทศสดในการผัดเนี่ยก็เพราะว่าในเนี้ยเราใส่น้ำตาล
ค่ะ
ในแคชชับก็มีน้ำตาล
ค่ะ
เราคุมน้ำตาลในจานเราไม่ได้ ก็เลยใช้อันนี้แทน
ทำเองเราก็ทราบว่ามันมีอะไรใส่เข้าไปข้างในใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วใช่ถ้าเป็นซอสมะเขือเทศหรือ
ถูกต้องใช่เลย
ketchup เนี่ยเขาจะใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำตาลทั้งสองอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่มันก็จะ
นะคะ
ค่อนข้างมีอะไรเยอะครับที่เราไม
อืม ไม่ค่อยอ่ยากได้เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคต่อไปก็คือเราจะทำไข่นะครับไข่มีของอาจารย์อันนึงอันนี้เผื่อไว้นะครับ
อืม ค่ะ
น้ำมันนะครับ เร่งไฟขึ้นนะครับพอร้อนเติมไข่ลงไปเลย ตรงนี้น่าจะสักประมาณ 2-3 ฟอง ไข่ลงไปแล้วก็ คนเลยนะครับคนเลย
อ๋อแล้วก็ scramble เขาค่ะ
ใช่คนเลย
แบบดี
โอเคเสร็จแล้วนะครับเราเช็คดูว่าเราไม่อยากให้ไข่สุกเกินไป
ค่ะ
นะครับประมาณนี้กำลังสวยแล้วเราก็จะใช้ข้าวของเรา
อ่าผัดอยู่ด้านหน้า
นะครับ ครับก็ อันนี้
ซอสเราเย็นแล้วใช่ไหมคะเสร็จเราก็จะไปปั่นค่ะ
ครับ สาเหตุที่ต้องให้ซอสเย็นเพราะว่าเราจะเอาเข้าเครื่องปั่นมันจะเกิดแรงดันนะครับไม่งั้นมันอาจจะเป็นอันตรายได้อันแรกนะครับอันที่สองก็คือ
ค่ะ ปรุง
ผมตั้งใจจะเติมครีม
อืม
นะครับแล้วถ้าซอสไม่เย็นเติมครีมเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะแยกตัวออกจากกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะใช้เก็บไว้ด้วยนะครับก็แนะนำให้กรอง
อืมค่ะ
ครับกรองอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่มีเศษเล็กๆนะครับเราก็จะได้ซอสนะครับ
ก็ใส่ตู้เย็น ค่ะ อันนี้เราใส่ปาปริก้าป่ะคะ
ปาปริก้านิดหน่อยครับเป็น
ค่ะ
smoke ปาปริก้าเล็กน้อย ครับผมก็ omurice นะครับอาจจะ
อืม
หน้าตาไม่ professional แบบที่เห็นกันในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำยากนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็เป็น omurice ในรูปแบบ ญี่ปุ่น นะครับก็มีความเป็นญี่ปุ่นมีโชยุมีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวยังไงรบกวนลองชิมดูดีกว่าครับ
ค่ะ อืมแถมมีโปรตีนของไข่มะเขือเทศน่าจะครบรสอันนี้เอา
เอาตรงกลางเลยครับผม
ตรงกลางเลยค่ะเอาเกรงใจเอาริมๆแล้วกัน ไหน รสชาติกลมกล่อมอ่ะ
รสชาติกลมกล่อม
คือแบบมะเขือเทศมัน รสมะเขือเทศชัดเจนแต่ว่ามันค่อนข้างแบบ เขาถ้ามันกลมๆมันแบบ
อร่อยครับ
อธิบายไม่ถูกอ่ะอร่อยอ่ะ
อร่อย รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆ
อร่อยมากค่ะอย่าลืมนะอาหารเช้ายังไงอ่ะสำคัญมากนะคะ
ใช่แล้วครับ
จะทานไข่ก็ได้จะทานขนมปังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็สำคัญเรื่องอาหารเช้า
คือทานซะหน่อยก็ดีกว่าไม่ทานเลย
ดีกว่าไม่ทานอะไรเลยค่ะแค่นมหนึ่งแก้วก็จริงถือว่าดีกว่าไม่ทานอะไรเลย
ครับ ครับก็อาหารเช้านะครับเรามีวันนี้มีไข่ใน2รูปแบบที่ทำไม่ยากนะครับอย่างซอสตัวนี้ก็เก็บไว้ได้
เนาะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเวลาเราจะทานก็เอาซอสเข้าไมโครเวฟ
อืมทานแป๊บเดียวเองอ่ะค่ะ
ทำข้าวทำไข่แป๊บเดียว ครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่าง
อืม
ครับให้ดูแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาได้ไส้ข้างในถ้าบางท่านอยากจะเปลี่ยนไปทำเป็นแบบออกไทยๆหน่อยเป็นแกงเขียวหวานเป็นอะไรเงี้ย
เออไอเดียดีมากนะคะ
ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับมันก็
ดัดแปลงได้หมด
ไม่รู้จบนะครับวันนี้เรามี2เมนูไข่มาแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับครับในช่วงหน้าครับยังมีเคล็ดลับการออกกำลังกายดีๆจากอาจารย์ต้นและพี่บวยรออยู่จะเป็นการออกกำลังกายน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมในช่วงหน้าสำหรับตอนนี้ผมกับอาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
MOTR More Than Roller
roller อ่าฮะ
ลูกผสมย้ำอีกที
ใช่
ลูกผสมระหว่าง
foam roller
foam roller กับ
กับ reformer
reformer ใช้ได้ครบจริงเหรอพี่
จริง
ช่วงบน
ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
แกนลำตัว
จริงป่ะหน้าหลังได้ครบเลย
แถมยังนวดได้อีกผ่อนคลายได้ด้วย